บัญชานะครับพี่ชายนะฮะ
ครับฟังจากพี่เทพบัญชานะครับ วันนี้
หนุ่มผู้อนุรักษ์เพลงเก่าเมื่อกี้พ่อพ่อแม่แม่บางคนบอกว่าร้องแต่เพลงวัยรุ่นกันฟังไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ
ขอเพลงเก่าๆหน่อยเดี๋ยวจัดให้นะครับ
ครับจัดให้เลยนะครับน้ำตาลาไซนะครับ
รุ่นนี้รับรองฟังมาแน่นอน
ต้องเคยได้ยินบ้าง
มาแล้วแก้วตาสัญญาให้ไว้ยังจำบุญนี้บาปนำพี่มาไม่เจอนวลนาง ทั่วถิ่น พนาตามหาหมดทางเจ้าทิ้งสัญญาหรือนางที่อ้างว้างอารมณ์ นางไม้แม่เอ๋ยใหญ่เฉยให้ช้ำวิญญา นวลน้องไม่มายิ่งพาอุราระบม
ขอบคุณนะครับ
หรือเจ้า เขาไพรบางไว้ซ่อนชม ข้าขอจอมไพรพนมยอมสิ้นลมบวงสรวงจอมไพร
ขอบคุณนะครับ
เทพรักษ์ ร่มใส สาขา อุ้มสมพระนางน้องมา ให้ข้าเถิดนาพระไส มีน้ำตาข้าหลังลินจากใจ ขอหลังไว้ ล้างเท้าเทวดา ขอหนุนตักนางจนสางอรุโนไทย ยอมแม้สิ้นใจ เส้นสวงแต่ปวงเทวา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คอยเจ้า แม้เงาไม่เห็นเจ้ามา ที่นี้มีเพียงน้ำตารินหลั่งลารากไม้ใส งาม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กลัวจะพุ่งไปแล้วเกิน
สุดท้ายนะครับวันนี้จะดึกสักนิดหนึ่งนะครับขอประทานอภัย
อะไรครับ
รางวัลเขาให้ผมกับน้องแป้งขอบคุณด้วย
อ๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณด้วย
ขอบคุณพี่ชายด้วยนะครับ
มา
เทพารักษ์ ร่มใส สาขา อุ้มสมพระนางน้องมาให้ข้าเถิดนาพระไส มีน้ำตา ข้าหลังรินจากใจ ขอหลังไว้ ล้างเท้าเทวดา ขอหนุนตักนางจนสางอรุโน ไทย ยอมแม้สิ้นใจ เส้น สวงแต่ปวงเทวา คอยเจ้า แม้เงาไม่เห็นเจ้ามา ที่นี้มีเพียงน้ำตารินหลั่งลารากไม้ใส
ขอบคุณครับขอบคุณ
งาม
ก็ขอบคุณนะครับ
โอ้โห
พี่เทพบัญชานะครับ
อะไรอะแตะเอียเหรอพี่ แตะเอียเหรอหรืออะไร
นี่แม่เอียให้ไปได้เมื่อกี้มีคน
เฮ้ยโอ้โห
อันนี้
อ๋อพี่ฝากมา
คุณน้องนะครับฝากมาลัยมา1,500คุณพี่เจหลวยฝาก 1,000 เนี่ยขอบคุณมากครับ
ครับผม
แล้วก็คุณป๋องนะครับนี่คุณป๋องนี่อยู่ที่ไหนรู้ไหม
ครับ
บอกนี้พี่บอกนี้
แยกครับข้อครัวสี่แยกข้อครัว
อ๋อผมเจอพี่เขาทุกปีทุกปีเราอยู่ไป3 ปีไม่ได้เจอหน้ากันเลย
ญาติพี่น้องของคุณป๋องเนี่ยแม่พี่น้องเขาดูลิเกมาตลอดทุกคน
ครับ
ตอนนี้ก็จากเสียชีวิตไปกันหลา
โอ้
ครับ
ยคนแล้ว
ครับ
เหลือแต่ป๋องคนเดียว แล้วก็มีพี่ตุ่มมีพี่อีทนะครับอยู่ตลิ่งชันแล้วก็อยู่
พี่ตุ่มพี่ตัวท่าช้าง
ครับ
ที่ท่าช้าง
อ๋อ
ก็ยังติดตามมาดูอีกคนหนึ่งมอไซค์คว่ำโดนหมาไล่ขย้ำคว่ำเนี่ยมาไม่ได้ครับวันนี้ส่งตัวแทนมาพี่อีทนะครับขอบพระคุณมากที่ยังไม่ลืมน้องๆรู้จักกันมาตั้งแต่
ครับ ครับ
ผมไม่ต่ำกว่า30 ปีมั้ง
โอ้โห
ไม่ต่ำกว่า30ปี
ครับ
มาก่อนก็ตอนนี้ยังขายของอยู่หลายที่
ปีหน้าในวัดมหันเนี่ยพี่มาเล่นลิเกสักคืนหนึ่งให้
ได้เลยได้เลย
พี่เขาดูได้ไหมปีหน้านะ
สัญญาไว้เลยสัญญา
สัญญาไว้แล้วนะปีหน้าพระเอกเทพบัญชาจะมาแสดงลิเกที่นี่ด้วยนะครับปีหน้าวัดมหันตรุษจีน
ขอบคุณ
ต้นสักต้องมานะ
อาจารย์นวลนะครับอาจารย์นวลก็อยู่แถววงเวียนพระรามห้า
ไอ้ต้นสักก็ต้องมานะ
มาพี่ต้นศักดิ์ก็มาด้วย
ขอบคุณอาจารย์นวลพระรามห้าขอบคุณคุณลำพานะครับมาจากเฮ้ยเอ่ยชื่อได้ไหมเนี่ย
ครับ ไม่ตอบครับเลย นิ่งเลย
มาจากวัดตะเคียนนะครับซอยวัดตะเคียน
โอ้ ครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็คุณ DEAW มาจากพระรามสองนะครับ
ครับผม
พี่จำได้ทุกคนเลยเหรอเนี่ย
เนี่ย
เก่งมากเลย
ดูหน้าอยู่มาให้รางวัลเมื่อกี้นี่ไงจำได้นี่ไง แล้วก็คุณอ ให้แตะเอียมาด้วยครับโอ้โหพี่ดีโชคดีได้แตะเอียซองแดงธรรมดาไม่ค่อยได้ซองแดงได้อะไรแล้ว
ครับ ครับ จะได้อะไร ไม่ค่อยได้ทองแดงใช่ไหมส่วนใหญ่
สองขาว
ต่อเขา
กฐินพระป่า
ก็ตรุษจีนยังโชคดีเฮงๆรวยๆก็ขอให้ทุกท่านที่ให้รางวัลผมมานะครับก็
ครับ
ขอให้ท่านโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บป่วย
ครับผม
อย่าเป็นอะไรนะครับเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยครับคุณพระคุ้มครอง
ร อตั้งนานแล้วจัดอีกสักเพลงไหม
ได้
รอคนพี่นั่งรอนานคนดูก็รอพี่นานด้วย
เพลงอะไร
ก็รอยิ่งมองยิ่งงามแล้วกันยิ่งมองยิ่งงาม
ยิ่งมองยิ่งงาม
เปิดเพลงมาเลยครับ
เอาเดี๋ยวเพลงสุดท้ายมารวมกันอีกทีเพลงอะไรดีอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวก็ร้องด้วยกัน
ครับ
กับบอลเนี่ยกัน
เดี๋ยวปีหน้าต้องมาเล่นลิเกใช่ไหม
ปีหน้ามาเล่นลิเกนะพี่ต้นด้วยปีหน้าขอมาเล่นลิเกด้วย
จ้ะ แล้วเราพบกันนะครับปีหน้านะครับมาชมลิเกกัน
ครับปีหน้าได้พบกันแน่นอนนะครับ
ยิ่งมอ ง ยิ่งงาม
นี่
จะขอติดตามเธอทุกชาติไป
โอ้เพลงนี้พี่ร้องโอเคเลยนะแจ๋วเลย เพราะนะครับเพลงนี้
งามจริงนะ ไม่รู้ว่าลูกเทวดาองค์ไหน สดใส เหมือนดวงตะวัน อ่อนหวานเหมือนจันทร์เดือนงายอย่างนี้ละใครจะอดใจไม่มอง แก้มสีชมพูจางจางเนื้อนางก็เหมือนเนื้อทองใครเห็นแล้วคงเป็นต้อง เลี้ยวมองจนลืมหายใจ โอ้นางในฝัน ไม่รู้ว่าบ้านเจ้าอยู่แห่งไหน อยากเดินไปขอจ้องตา พาไปถึงดวงใจ ไม่รู้มีใครซ่อนอยู่ในนั้น หากแม้ว่ายังไม่มี แล้วเรานี้จะตาต้องกัน จะขอเป็นทาสรักมัน รักกันรักกันได้ไหม
เดี๋ยวฟังจากน้องเป้าสัญชัยครับน้องแป้งชัยโยปิดท้ายนะครับอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ยังช่วยอนุรักษ์ลิเกไทยมานั่งชมการแสดงของสัญชัยนะครับ งามจริงนะไม่รู้ว่าลูกเทวดาองค์ไหน สดใสเหมือนดวงตะวัน อ่อนหวานเหมือนจันทร์เดือนงายอย่างนี้ละใครจะอดใจไม่มอง แก้มสีชมพูจางจางเนื้อนางก็เหมือนเนื้อทองใครเห็นแล้วคงเป็นต้อง เลี้ยวมองจนลืมหายใจ โอ้นางในฝันไม่รู้ว่าบ้านเจ้าอยู่แห่งไหน อยากเดิน ไปขอจ้องตา เพื่อจะพาไปถึงดวงใจ ไม่รู้มีใครซ่อนอยู่ ในนั้น หากแม้ว่ายังไม่มี แล้วเรานี้ชะตาต้องกัน จะขอเป็นทาสรักมัน รักกันรักกันได้ไหม จะขอเป็นทาสรักมัน รักกันรักกันได้ไหม ยิ่งมอง ยิ่งงาม จะขอติดตามเธอทุกชาติไป
ครับจบแล้วนะครับ
โอ้ย
เอาเป้าอีกเพลงดิ
เทพบัญชานะครับ
ครับครับ
สุดท้าย
เดี๋ยวร้องคำบอลลาด้วยกันเลย
อะไรนะ
คำบอลด้วยกันเลยก็
ขบวนร้อง
ก่อนอื่นเลยต้องกราบขอบพระคุณนะครับพระเดชพระคุณเจ้าอาวาสนะครับแล้วก็พระอาจารย์ที่ให้สัญชัยมาแสดงที่นี่ทุกปีนะครับก็มาช่วยเหลือกันนะครับอยากให้พี่น้องมาทำบุญเยอะๆมาชมลิเกเยอะๆนะครับสัญชัยเนี่ยก็จะมาช่วยด้วยหัวใจเลยเอาลิเกมานะครับจะได้กำไรขาดทุนเนี่ยไม่เคยคิดเลยขอให้หน้าเวทีเนี่ยท่านมีความสุขพวกเรามาอยากให้ท่านมีความสุขกันเยอะๆนะครับก็ต้องวันนี้ขอขอบคุณพี่ต้นพี่โจ๊กแล้วก็พี่หนุ่มเทพบัญชาด้วยนะครับยังไงก็
ครับ
ฝากไปด้วยนะครับ สัญชัยนี่มีงานวันที่15ที่ปราจีนบุรียังไงเดี๋ยวจะไลฟ์สดแล้วก็ให้ได้ชมกันด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็เดี๋ยวคำบอลก่อนลาเรามาร้องด้วยกันดีกว่า พี่กระรอกคำบอลก่อนลาเดี๋ยวมาร้องด้วยกันนะครับเอ้าล่ำลากันด้วยเพลงนี้จากพวกเราเลยครับ
สวัสดีครับพบกันปีหน้านะครับปีหน้าพบกันนะจ๊ะ
ครับผมอย่าลืมกันนะครับเดี๋ยวปีหน้า
ครับ
เพลงตลอดปีเลยนะครับ
กลับมา
ตรุษจีนเฮงๆรวยๆทุกคนเลยนะครับ
สวัสดีคุณไลฟ์สดด้วยนะครับสวัสดีครับ
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ถ้าจะคอยก็พาเรามาพบกัน ชั่วโมงรักมีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันเหมือนใจอยู่กับเดียวเดียว เชื่อ
ปีหน้าพบกันนะครับ
ปีหน้าเล่นลิเกด้วยนะพี่
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวมาคุณลิเกนะพี่หนุ่มมาด้วยนะฮะ
ด้วย
เหมือนมาชุมนุมพร้อมพลัง
เชื่อ
เปรียบเช่นดัง ได้ขึ้นสวรรค์ชั้นเทียว
คนไม่ลุกเลยอ่ะดูเลยโอ้โห
รวมฝันทางใจระเริงหายเปลี่ยว จะแลเลี้ยวใครก็แจ่มใส
สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้เวลาเข็มนาฬิกา กำหนด จำใจงอ เสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน
ครับปีหน้ามาพบกันอีกทีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ
ปีหน้าพบกันเหมือนเดิมนะครับเป็นกำลังใจ
แน่นอนครับปีหน้า
ครับปีหน้าได้ชมพระเอกเทพบัญชาเบอร์หนึ่งของหวนแสดงลิเกแน่นะครับ
ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด จำใจงดเสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเว
ขอบคุณครับพี่อีทของขอบคุณมาก
ลา จำต้องลา
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องเดียวขอบคุณนะครับปลอดภัยนะครับ
ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน
ขอบคุณแฟนคลับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วที่ฝากมานะครับ ขอให้โชคดีตลอดปีนะครับ
ครับทุกท่านเลยนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ
พบกันปีหน้านะคร
คัรับสวัสดีครับ
บ ขอบคุณมากครับ
ครับพบกันปีหน้าครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ